วันนี้มาชมศึกมวยไทยไฟท์กรุงโรมในรุ่นน้ำหนัก หกสิบเอ็ด กิโลกรัมระหว่างมุมขาวที่เห็นอยู่นี้ก็คือนิโคลัสเทอร์ลอง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรมาจากประเทศสเปนนะครับ กับ คู่ชกเขามุมดำก็คือเชี่ยวเพชร ซีทูวิตามินเยลลี่อายุ ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเท่ากันนะครับมาจากจังหวัดตรังประเทศไทยนะครับ เปิดตัวขึ้นมาแล้วนะครับเชี่ยวเพชรจากประเทศไทย นิโคลัสนี่ชกมา สิบสี่ ครั้งชนะ สิบสาม แพ้หนึ่งไม่มีเสมอนะครับสถิติมวยดีนะครับ สิบสี่ ครั้งชนะ สิบสาม เลย ส่วนเชี่ยวเพชรนี่ชกมา แปดสิบเอ็ด ครั้งชนะ หกสิบเก้า แพ้ สิบ เสมอสองนะครับ ก็มาดูว่าระหว่างสเปนกับไทยใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยวันนี้ ในศึกมวยไทยไฟท์กรุงโรมนะครับ วันนี้เชี่ยวเพชรก็เตรียมตัวมาดีนะครับ เพื่อ มาสู้กับนักชกต่างชาติในต่างถิ่นนะครับ วันนี้ชกกันที่ประเทศอิตาลีนะครับ ก่อนลำมวยกันก่อนนะครับตามฉบับแม่ไม้มวยไทยนะครับ เชี่ยวเพชรนี่ถ้าลำมวยเขานี่แบบสุดยอดเลยนะครับ ท้าทายคู่ต่อสู้ดีนะครับ เชี่ยวเพชรซีทูวิตามินเยลลี่นะครับ จากประเทศไทย ไฟล่าสุดนี้ก็ชนะมา รวดเลยนะครับ ยังไม่มีเสมอไม่มีแพ้นะครับ ห้าไฟติดต่อกันชนะมารวดเลยนะครับเชี่ยวเพชรฟอร์มกำลังดีกำลัง มีความมั่นใจนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับ น้ำหนักเท่ากันนะครับความสูงเท่ากันเลยนะครับ อายุห่างกันแค่สองปีนะครับระหว่าง ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม โอ้ท่าลำมวยของเชี่ยวเพชรนี่ท่าทาย คู่ต่อสู้ได้ดีแล้วครับ และลำมวยก็สวยงามด้วยอ้าวมันลำมวยจบก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ ก็เตรียมความพร้อมกันก่อนนะครับ มาว่ากันยกที่หนึ่งกันเลยนะครับเตะไปก่อนเลยนิโคลัสโอ้เจ้าเพชรก็ถีบหน้าเลยถีบขึ้นเหมือนกันนิโคลัส เจ้าเพชรปันทุมา นิโคลัสเตะฟืดไป เจ้าเพชรก็เตะขึ้นมาเอาจับขาได้จับขาได้อืมเดินสองก้าวไม่ได้นะกรรมการแยกมา นิโคลัสเตะไปเจ้าเพชรเจาะยางโอ้ขาปิ้วไปเลย เตะหนักนะครับเชี่ยวเพชรเนี่ยเอานิโคลัสเอาขึ้นเอาขึ้นเตะขึ้นสองดอกเตะสามดอกไปถีบไปเจ้าเพชรเตะขึ้นเนี่ยเตะปอแปะเตะเชี่ยวเพชรเอาหนักๆเตะไปโอ้เตะที่ขาเอียงเลยนะครับ โอ้เชี่ยวเพชรนี่เล่นฐานล่างจนขาจะเป๋แต่ยังไม่แสดงอาการเท่าไหร่นะครับนิโคลัสยังเดินโบกอยู่ นิโคลัสเออเชี่ยวเพชรถีบไว้ นิโคลัสจะเข้าไปยิงมานะครับออกกอดไว้โอ้เชี่ยวเพชรกดลงกรรมการแยกมา มาว่ากันไหม เตะมานิโคลัสนิโคลัสเตะอีกครั้งหนึ่ง เจ้าเพชรเตะวืดไป ยังสู้กันอยู่กลางเวทีอยู่เอามันหนึ่งสองมาหนึ่งสองมาเลยนิโคลัสเจ้าเพชรมันสองขึ้นเหมือนกันเอามันสองขึ้นเหมือนกัน มันสองขึ้นเหมือนกันโอ้เข้าหน้าเต็มเต็มเหมือนกันเตะไปเจ้าเพชร เตะขึ้นเหมือนกันนิโคลัสนะเตะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โอ้นิโคลัสนี่แหละ เตะแต่ไม่มีอาการแต่เจ้าเพชรเตะทีนี่เล่นเอาขาสุดขาเป๋ไปเหมือนกันนะครับเอานิโคลัสมันสองไปโดนหมัดสวน จากเจ้าเพชรล้มลงไปนิโคลัสล้มลงไปลุกขึ้นมาไหม เอาเจ้าเพชรหมัดไปหนึ่งสองไปหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองมาเตะเจ้าย่างหนึ่งสองเข้าหน้าหนึ่งสองเข้าหน้าไปเอานิโคลัสกอดไว้ กรรมการแยกมาก่อน โอ้ นิโคลัสหมัดสองมาเข้ามาเจ้าเพชรหมัดขึ้นเหมือนกัน เจ้าเพชรหมัดไปเตะไป ถีบไปเอานิโคลัสก็ถีบขึ้นเหมือนกันถีบไปนิเอากอดไว้นะครับ หมัดพืดไปพืดมาเลยกอดกันเลย เอานิโคลัสขยับเข้ามานิโคลัสเตะสูงเลยก้านคอเลยมันสองเข้ามา ยึกใส่กันอยู่เจ้าเพชรมันทุบไปนิโคลัสแทงเขาโอ้เจ้าเพชรหมัดเข้าหน้าเต็มๆเลย เจ้าเพชรจำจำไปเตะเจ้าย่างโอ้เตะเจ้าเตะขาที่มีอาการอยู่นะครับ เอานิโคลัสเตะขึ้นเหมือนกันเจ้าย่างขึ้นนะโอ้โดนถีบไว้เจ้าเพชรถีบไว้อยู่นิโคลัสจับไปโอ้เจ้าเพชรศอกเข้าไปเต็มๆเลยเอากอดไว้ กรรมการแยกมา เจ้าเพชรขยับไว้นิโคลัสศอกขึ้นเหมือนกันเจ้าเพชรศอกขึ้นเหมือนกันเอาแลกศอกกันยน ทีไปนิโคลัสเจ้าเพชรศอกไปครั้งหนึ่งเอากอดได้ แทงเข้าไป แลกเข่ากันอยู่แลกเข่ากันอยู่ดันเข้าเชือกไปเอากรรมการแยกมา โอ้ยกแรกมานะลุยกันเลยนะครับ เจ้าเพชรเดินบ้างแต่เจ้าเพชรฟันศอกเข้าไป ก่อนว่าเจ้าเพชรฟันศอกโอ้ล้มลงไปเลย โดนศอกลงไปกรรมการไม่ว่าไว้ลุกขึ้นมาไหมโอ้โดนศอกดอกนี้หงายหลังแต่ไม่มีกรรมการไม่ว่าอะไรนะครับเจ้าเพชรจะย่าง นิโคลัสมังสองมาโอ้โดนศอกของเจ้าเพชรครั้งนึงอ้าวนิโคลัสเตะวืดไป นิโคลัสเตะก้านคอไปเลยแต่ยังโดนกายนิโคลัสตีไปโดนหมัดของเจ้าเพชรหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างหน้าไปอ้าวหมดยกนะครับโอ้ เกือบมีนับเกือบมีนับนะครับ ดูเหมือนเจ้าเพชรจะมีความมั่นใจขึ้นมาอยู่มาว่าตอนยกที่สองกันเลยนะครับ ยังไม่มีอาการอะไรนะครับยังสดชื่นอยู่นิโคลัสเอายกที่สองแล้วมันเจ้าเพชรเตะไป ศอกไปนิโคลัสเตะมาเหมือนกัน เจ้าเพชรหนึ่งสองข้างหน้านิโคลัสเตะสวนอยู่เอาศอกไปเจ้าเพชรศอกไป นิโคลัสมาทุกเข้าไปเตะไปเจ้าเพชรก็เตะขึ้นเอาแลกเตะกัน เชียวเพชรเจาะยาง เตะสูงมา มันสองข้างหน้าเตะไปเชียวเพชรโอ้ดอกนี้ทำได้ดีเยอะมาทุกเรือเอาแหลกมากันคนหนึ่งเล่นบนคนล่างเชียวเพชรศอกไป ศอกกลับอีกครั้งหนึ่งเอาหมัดสวนกันไปศอกกลับโอ้ศอกเลือดไปโดนศอกหน้าของเชียวเพชรคืนเลย สงครามศอกอยู่ตอนนี้ เชียวเพชรขยับมาเชียวเพชรเตะมา เตะเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง อ๋อหมัดเข้าไป เดี๋ยวนิโคลัสมาสวนมาอยู่เหมือนกันเชียวเพชรก็หมัดคืนเหมือนกันเอาฟันศอก ดันขวางหน้าไว้อยู่กรรมการแยกมา ศอกไปเหมือนกันนิโคลัสเอากอดไว้หาจังหวะแทงเข่าอยู่เชียวเพชรแทงเข้าที่ต้นขาแทงที่ต้นขาไป เอาพักไว้แทงเขาที่ต้นขาฟันศอกโอ้แต่เบือดไป นิโคลัสว่าไงโอนเชียวเพชรหมัดเข้าลำตัวเข้าหน้าไป นิโคลัสเจาะยาง เหมือนเถอะอาวุธจะไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับนิโคลัสนี่นะหมัดข้อมโดนหมัดสวนของเชียวเพชรเลยเอาเชียวเพชรกดหน้าไว้กดเข้ามาแทงเขาโอ้แทงเกือบถึงหน้าเลยนะครับเอากรรมการแยกมาโอ้ขวางหน้าไว้มือ ไม้แข็งดีนะครับ เขี้ยวเพชร กดคองเลยเชียวเพชรศอกเข้าไป เชียวเพชรขยับเข้าไปตอนนี้เชียวเพชรเดินบ้าง นิโคลัสเตะสูงเลย เตะมาครั้งหนึ่ง อ๋อเชียวเพชรมาสองหน้าเตะไป เอาหมัดแรกกัน ศอกเข้าไป เชียวเพชรมาถึงสองมาเอาต่างคนต่างโดนต่างคนต่างโดนเอากอดไว้กรรมการแยกมา โอ้มีแตกนะครับมีแตกนะครับโอ้นิโคลัสแตกกรรมการให้แพทย์สนามดูก่อนนะครับมีแตกนะครับ แพทย์สนามขึ้นมาดูก่อน ดูแล้วอ๋อไม่มีอะไรไม่เป็นอันตรายชกได้เอากรรมการให้ลุยกันไหม ลุยไหมลุยไหมเอาเตะไปนิโคลัส เตะอีกครั้งหนึ่งเชียวเพชรหมัดวืดไปนิโคลัสเตะอีกเลย นิโคลัสยึกยักอยู่เต้นฟุตเวิร์กเตะไปเลยเอาเชียวเพชรจะเดินเข้ามาโดนแข้งอยู่นี่เชียวเพชรก็หมัดสวนอยู่เชียวเพชรศอกไป แทงเข้าไปนิโคลัสหมัดถึงสองข้างหน้าแทงเข้าขึ้นเหมือนกันเอากอดไว้กรรมการแยกมา ลุยกันไหม นิโคลัสเตะมาโอ้เชียวเพชรก็เจาะยางขึ้นโอ้ลูกเจาะยางทำให้ นิโคลัสนี่มีอาการอยู่นะครับเอาเตะเข้าไปนิโคลัสมาสองเตะมาเหมือนกัน อ๋อเชียวเพชรเตะเจาะยางเตะเจาะยางโอ้ขาเป๋ขาเป๋อยู่ เตะอีกครั้งนึงโอ้ถึงกับหมุนติ้วไปเลยนะครับนิโคลัสเชียวเพชรหมัดสองข้างหน้าเตะเจาะยางเตะเจาะยางอ๋อหมัดสองข้างหน้าแทงเข้าไปอ๋อนิโคลัสกอดเดียวไว้เลยกรรมการแยกมาก่อน เชียวเพชรเตะไปโอ้ขาเป๋ขาเป๋อ๋อนิโคลัสมาสองเออเชียวเพชรมาสองหน้าเตะเจาะยางเอาขาเริ่มมีอาการแล้วเอาเตะอีกครั้งนึง อ๋อนิโคลัสสดหมัดมาเหมือนกันหมัดมาเหมือนกันโอ้หมัดพุ่งมาเหมือนกัน เจ้าเจ้าเพชรเจ้าย่างเอาหมดยกก่อนนะครับโอ้ระฆังช่วยไว้นะครับระฆังช่วยอยู่ โอ้เชือกเพชรมั่นใจเลยครับ ผ่านไปยกที่สองมีความมั่นใจขึ้นมาเลยนะครับ ก็มาว่าต่อกันยกสุดท้ายยกที่สามเลยนะครับมาดูว่าจะเป็นไงอะไรก็เกิดขึ้นได้ยังเหลือยกหนึ่งอยู่เชือกเพชรเจาะยาง นิโคลัสมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปมันสองโอ้แลกหมัดบวกหมัดกัน เชือกเพชรเจาะยางอีกครั้งหนึ่ง เจาะยางเข้าไปโอ้ขามีอาการขามีอาการเริ่มมีอาการหน่อยเชือกเพชรเตะสูง เชือกเพชรมันสองข้างหน้า เออมันสองข้างหน้าไป นิโคลัสมันสองข้างหน้าขึ้นเหมือนกันมันสองข้างหน้าขึ้นโอ้นิโคลัสมาเป็นชุดเหมือนกันนะครับอ๋อกอดไว้แทงเขาไปเชือกเพชรกดคอแทงเขาเสหน้าไปเลยโอ้กดคอลงกรรมการแย่งมา เชือกเพชรเดินเข้าไปเชือกเพชรเจาะยางครั้งหนึ่ง โอ้คุณนิโคลัสมันสองข้างหน้าขึ้นมาเหมือนกันอ้าวกอดไว้กรรมการแยกมา เชือกเพชรบรรทุกไปมันสองหน้า เตะเจาะยางไป นิโคลัสเตะมา นิโคลัสทีบจับขาได้มัดคว่ำไปเลยเชือกเพชรเชือกเพชรกอดไว้เชือกเพชรหาจะมาแทงเขาเอ้า นิโคลัสล็อกเอวไว้กรรมการแยกมาเลย หรือไหมนวลมาทุบมาเชือกเพชรเจาะยางโอ้เจาะยางทีขาเริ่มมีอาการอยู่นะครับ เตะเจาะยางไปครั้งหนึ่งโอ้เจาะยางมีอาการโอ้ล้มลงไปกรรมการไม่ว่าอะไรลุกขึ้นมาอยู่ ลุยกันไหมเชือกเพชรมันสองข้างหน้าไป ขวางหน้าไว้ขวางหน้าไว้อ้าวขวางหน้าไว้ไม่แทงเขากรรมการก็แยกมาขวางหน้าไม่แทงเขากรรมการก็แยกนะครับแยกมามาว่ากันหน่อยโอ้กอดกันแน่นเลย อ้าวลุยไหม เชือกเพชรเตะมา เชือกเพชรเตะเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่งโอ้เตะเข้าลำตัวเตรียมมาทุบมา เชือกเพชรจะเจาะยางไปโอ้ตอนนี้นิโคลัสเริ่มระวังขาเตะเจาะยางไปเจาะยางไปเอาเชือกเพชรเจาะยางมันสองข้างหน้าไปโอ้ล้มลงไปนะครับ ล้มลงไปกรรมการไม่ว่าอะไรลุกขึ้นมาได้โยโอ้ขามีอาการเอานิโคลัสเดินเข้าไปกอดไว้เอาเชือกเพชรขวางหน้าไว้ ฟันศอกไว้เอากรรมการแยกมา ลุยกันไหม นิโคลัสมันสองหน้ามันสองข้างหน้าเอาเชือกเพชรมัดขึ้นกันเชือกเพชรแทงเขา เอานิโคลัสลูบเอวไว้เชือกเพชรต้องแทงเขาได้โยกดคอไว้กรรมการแยกมา โอ้สู้กันได้ดูเดือดจริงๆนะครับมวยคู่นี้ ฟันศอกเข้ามานิโคลัสโอ้หันหลังให้กอดเอวไว้นิโคลัสกอดเออ หันหลังให้นะครับนิโคลัส เอาเชือกเพชรยับไป เอากอดไว้ซอกมาเชือกเพชร เอาขวางหน้าไว้กอดไว้เชือกเพชรแทงเขาเอากดคอลงมาเอาหาจังหวะแทงเขาโย เวียงไปเวียงมาเอาไม่แทงกรรมการก็แยกมายังสู้กันได้สูสีนะปัดทุบไปเชือกเพชรนิโคลัสศอกมาเชือกเพชรก็ศอกขึ้นเหมือนกันเอากอดไว้ นิโคลัสรวบเอวไว้กรรมการก็แยกมาโอ้ เชือกเพชรชูมือมั่นใจแล้วนะเจาะยางไว้เชือกเพชรนิโคลัสมันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้ามันสองข้างหน้าไปโอ้ทีบไปเตะไปโอ้เชือกเพชรเวียงมา หมดยกนะครับโอ้โหสู้กันได้ คู่ขี้สูสีกันอยู่นะครับแต่เหมือนลูกเตะของเชี่ยวเพชรนี่ทำให้นิโคลัส ระวังขาไปเลยนะครับขามีอาการนะครับ ต่างคนต่างมั่นใจอยู่นะครับมาดูว่า กรรมการจะชูมือให้ใครนะครับโอ้ก็ขอโทษขออภัยเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับจบเกม ระหว่าง ไทยกับสเปนนะวันนี้นิโคลัสก็สู้ได้ดีมันเหมือนกันนะครับ สถิติดีนะครับ นิโคลัสชกมาสิบสี่ชนะสิบสามครั้งเลยแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับ ก็สู้ได้ได้ คู่ขี้กับเชือกเพชรอยู่นะครับโอ้โหเตะแต่ละทีเหวี่ยงล้มลงไปเลยนะครับ เตะมามาโดนบรรทุกของเชือกเพชรเนี่ยเหวี่ยงมาโอ้แทงเขาไม่ทันนะครับ ก็จบเกมกันไปนะครับ มาดูว่าใครจะได้รับการชูมือนะครับก็เป็นว่าเชี่ยวเพชรซีทูวิตามินเจลลี่ชนะคะแนนไปนะครับโอ้ก้มกราบขอโทษขออภัยกันเป็นภาพที่สวยงามนะครับ เป็นภาพที่ชาวโลกเห็นแล้วประทับใจนะครับจบเกมเป็นพี่เป็นน้องขอโทษขออภัยกันนะครับ ก็มารับรางวัลนะครับเชี่ยวเพชรซีทูวิตามินเยลลี่นะครับรับรางวัลนะครับ โอ้บรรยา บดด้วยนะครับ